ชื่อตั๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านร้านอาหารบ้านป้านอม อยู่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง อาหารที่ร้านก็จะมีอาหารพื้นบ้าน ยำ พวกซีฟู้ด อาหารป่า แล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ เด็ดๆเลยก็จะเป็นยำยกร้าน แล้วก็พวกยำโคตรไข่แซลมอน ไข่ปลาเรียวเซียว ไข่หมึก ไข่ปู ไข่แมงดา
อืม
แล้วก็มีหอยสุราษฎร์ด้วยนะคะ
ยำยกร้านราคาเท่าไรอะพี่
ยำยกร้านปกติจะ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าลูกค้าเช็คอินจะลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
อ๋อ มีโพรโมชัน
ใช
โพรโม่ชันนี้ถึงวันที่เท่าไร หรือว่า
ไม่ ไม่มีวันหมดอายุเลยค่ะ
อ๋อก็คือถ้าเช็กอิน ก็คือลดเหลือ สามเก้าเก้า
ใช่
ขอแค่กินและเช็กอิน
ใช่
แล้วแม่ครัวนี่มีเยอะไหมครับที่ร้าน
แม่ครัวก็พี่ พี่คนทำ
อืม คนทำแล้วก็
พี่จะไม่ให้ใครทำเลย
อ๋อถ้าเป็น
เพราะจะทำเอง
ถ้าเป็นพวกผัดพวกอะไรนี่เราลง
ใช่ เป็นของร้อนนี่จะทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ จะไม่ให้จะไม่ให้ทำ
แล้วเป็นพวกยำก็อาจจะเป็นแม่ครัวผู้ช่วยอะไร
ใช่ยำ ยำเราก็จะมีสูตรยำอยู่ แล้วก็จะให้เขาแค่ผสม
อืม นี้มีแฟรนไชส์อะไรที่ไหนไหมครับ?
มีสาขาสองอยู่ที่บ้านฉางค่ะ แต่บ้านฉางจะมีแค่ยำนะคะ กับข้าวไม่ได้เอาไป ไอ้หมูกรอบกับปลาดุกกรอบรอไข่ดาวก่อนนะ ยกร้านเป็นสองนะเจ๊ไหลบัวกุ้งสดใส่ปลาร้าไหมยกร้านใส่ปลาร้าไหมโต๊ะสิบสอง กะเพราหมูกรอบกุ้งกับข้าวใส่ถุงกลับบ้าน
รับข้าวนะคะ ค่ะ ไก่สิบสองแล้วพี่ ยำไข่อะไรนะคะ อะไรนะ โต๊ะสิบสอง ถ้าเอาสองชุดที่ทอด
ยำไข่สามไข่เหรอ มีห้าไข่สามไข่
ไข่สามไข่
แล้วก็
ไข่แล้วก็ห้า
เจ๊เจี๊ยบขอหมูยอหน่อยสิ
ไก่ทอดโต๊ะสิบสองใช่ปะ ใช่ใช่
ร้านป้านอมเปิด ตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ปิดทุกวันพฤหัสค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานยำนะคะ แนะนำให้ลองมาทานร้านอาหารบ้านป้านอมดูนะคะ ยำที่นี่สดสะอาดแล้วก็อร่อยค่ะ ฝากร้านครัวป้านอมด้วยนะคะ